เพื่อนๆครับ พายุเข้าอีสาน ไม่ทราบว่าบ้านใครโดนหรือเปล่า แต่เนี่ยฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ย เนี่ยตกมาเรื่อยๆยังไม่หยุดเลย ค่ำมาเท่าไหร่ก็ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ นี่สี่โมงกว่าแล้ว ผมพอดีผมเอารถมาซ่อมไง รถ วีโก้มา ถอดอะไรไม่รู้เนี่ยล้างก็เข้าศูนย์เขา ค่าใช้จ่ายทั้งสามหมื่นกว่าผมก็เลยมาหาช่างข้างนอก บอกไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากแค่ถอดออกมาล้าง ไม่ถึงหมื่น ผมก็ติดแงกอยู่ตรงเนี้ยไปไหนไม่ได้ พอดีมันอยู่ตรงหน้าบขสร้อยเอ็ดพอดี ผมก็เลยนั่งดูรถ <laughs> วิ่งผ่านไปผ่านมา ไม่รู้จะทำอะไร <laughs> เพราะมันไปไหนไม่ได้แล้วไปเดินนู่นเดินเล่นได้ยังพอฆ่าเวลาได้ แต่เนี่ยไปเดินเล่นที่ไหนไม่ได้เลย ผมก็ดูรถเนี่ยแหละว่ามันวิ่งไปไหนมั่ง <laughs> อย่างรถตู้นี่ก็เดี๋ยวนี้มันจะมีรถตู้รถอะไรโอ้วิ่งกันเยอะแยะไปหมดนะครับ ร้อยเอ็ดเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางมหาสารคาม ทางทิศตะวันตกเนี่ยติดมหาสารคามประมาณสี่สิบกิโลทิศตะวันออกติดยโสธร ทิศเหนือติดกาฬสินธุ์สี่สิบกิโล อ่าทิศใต้เนี่ยรู้สึกว่าจะไปอ่าบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษทางโน้นอ่ะ อันนั้นอ่ะประมาณเจ็ดสิบแปดสิบโลร้อยโล หรือเท่าไหร่ประมาณเนี่ยผมไม่แน่ใจ ใกล้สุดก็น่าจะเป็นบุรีรัมย์ ร้อยเอ็ดมันจะอยู่ตรงกลางพอดี มันก็เลยมีรถนะวิ่งไปทั่วทุกจังหวัดเลยแล้วก็ตามอำเภออีก ผมก็นั่งดูอยู่ <laughs> เพลินๆดูรถแล้วก็มีสายกรุงเทพอุบลมุกดาหารอะไรเงี้ยวิ่งผ่านโอ้มัน เยอะมาก ผมเคยเป็นเด็กรถเก่าไงกระเป๋าตั้งแต่สมัยรถรถแดงอ่ะเป็นพัดลมนะยังไม่มีแอร์สมัยนู้นอ่ะ เนี่ยรับคนเข้ากรุงเทพทีก็ เดินทางยาวไกลอ่ะ แปดเก้าสิบชั่วโมงอย่างน้อยๆถ้าว่าหน้าเทศกาลคนเยอะๆเนี่ยยืนจนขาแข็ง <laughs> กว่าจะถึงกรุงเทพมาจากกรุงเทพกว่าจะไปถึงอุบลมุกดาหาร ร้อยเอ็ดนี่โอ้โห เด็กรถอ่ะพี่น้องเลย ผมก็ ฝนก็ลงมาเรื่อยๆผมก็ รอให้รถเสร็จ วันนี้ก็เลยไม่ได้อัดเพลงอัดคลิปอะไรเลย <laughs> ก็เลยถ่ายบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดู ว่าเนี่ยมันเจอพายุ ร้อยเอ็ด มองไปแล้วฟ้าน่าจะทั่ว ภาคอีสานน่ะ ภาคอื่นผมไม่แน่ใจ ไม่รู้มีข่าวมาคือไม่ได้ตามข่าวเลยไง ภาคกลางกรุงเทพ ภาคเหนือเชียงใหม่ชลบุรีไม่รู้โดนด้วยหรือเปล่า มันตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะ อืม ผมมัวดูแต่กีฬาอะไรพวกเนี้ยมันมันไม่ได้ตามข่าว <laughs> แล้วก็ฟังข่าวการเมืองนิดหน่อยแล้วก็นั่น พอมา เข้ามาในเมืองเห็นฝนตกเลยถามเขาก็บอกโอ้พายุเข้านู่นน่ะถึงหลายวันน่ะสองสามวันน่ะเขาบอก บอกเหรอโอ้โหตาย เราไม่รู้ แต่ผมเตรียมร่มเอาไว้แล้วล่ะไม่ได้ไป เพียงแต่ว่าเราไปเดินดูของโดนนู่นนั่นนี่ไม่ได้แล้วไปเดิน หาดูอะไรตามร้านเครื่องเสียงร้านพอดีมีร้านนี่แหละร้านกีตาร์อยู่ใกล้ๆเนี่ยข้างๆเนี่ยพอได้ชมหน่อย ผมเข้ามาซื้ออะไรประจำอยู่ตรงเนี้ย ทีมิวสิก มีอะไรผมก็แวะมาร้านเนี้ย ทีนี้ก็เข้าไปซื้อบ่อยแล้วไงวันนี้ไม่มีอะไรซื้อก็ขี้เกียจเข้าไปดู <laughs> อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมมารีวิวร้านขาย เอารูป กีตาร์ไปอะไรนั่นน่ะอันนี้ก็เบื่อแล้ว ก็เลย มาดูรถข้างนอก เนี่ยทีมิวสิก มีอยู่ไม่กี่ร้านครับร้อยเอ็ดแต่รู้สึกว่าร้านซีเนี่ยจะของเยอะหน่อย มี Fender ตัว ของอเมริกันแท้นะ หกหมื่นกว่าบาท ร้านมาตรฐานอยู่ ก็เข้าศูนย์อ่ะมันต้องเสียค่าใช้จ่ายไปประมาณสามหมื่นอ่ะรถผมอ่ะ โตโยต้า ผมก็เลยมาลองข้างนอกเผื่อว่า มีตังค์เหลือสักหน่อยจะได้ขอ เอฟ สามหนึ่งศูนย์สักตัวหนึ่งไง <laughs> อยากได้ Yamaha เอฟ สามหนึ่งศูนย์ที่มันพังไปน่ะของผมอ่ะ เออก็เลยอยากได้ตัวนั้นไปทดแทนหน่อย เผื่อมีตังค์เหลือเออตรงเนี้ยยังไม่ยังไม่รู้ว่าจะใช้จ่ายเท่าไหร่ค่าซ่อมรถเนี่ยแต่ขั้นแรกอ่ะคือตกลงกันไว้สองพัน สองพันห้าดูสิจากสามหมื่นกว่าสองพันห้าแต่ว่ามันยังไม่รวมพวก น้ำยาพวกปะเก็นพวกอะไรอย่างงี้นะเพราะว่ามันรื้อออกมาแล้วมันต้องมีอ่ะ มันต้องเปลี่ยนด้วยไง แต่เขากำลังทำอยู่ช่าง เออคนเดียวเลยแหละก็แต่ก็ดีว่าถอดคนเดียวประกอบคนเดียวมันได้เข้าใจ แต่หลายคนบางทีมันใส่น็อตไม่ครบ <laughs> ไม่รู้ <laughs> ผมก็ ไม่รู้แต่ปกติผมไม่เคยเข้าเลยนะเพราะว่าผมเคยซ่อมรถเก่ามา ผมจะไม่เข้าเลย อ่าเนี่ยผมชอบดูรถเนี่ยคันอย่างคันเนี่ยมาจากอุบลราชธานี มาจากอุดรจะไปอุบล นู่นสีเขียวเขียวนู่นก็รถ ซิ่งไปไหนไม่รู้เดี๋ยวต้องอ่านป้ายข้างๆนี่ยังเป็นบัสสมัยเก่าอยู่นะเนี่ย <laughs> เคยเห็นไหมฮะ เนี่ยเขาเรียกรถรถรุ่นเก่ารถรุ่นแบบ พาวงดนตรีสายันสัญญาอะไรไปแสดงอ่ะ ร้อยเอ็ดอาจสามารถอ๋ออาจสามารถเป็นอำเภอหนึ่งของร้อยเอ็ดยังมีอยู่ อืมก็ไม่ไกลเท่าไหร่แต่ว่าสุวรรณภูมิอะไรเงี้ยพนมไพรผมดูแล้วโพนทองเงี้ยตั้งสี่สิบกว่าโลห้าสิบโลแบบยังใช้รถแบบ รถสองแถวอ่ะ <laughs> คันเก่าๆอยู่อ่ะผม งงมากเลยเอาผ้ายางกั้นฝนตกอ่ะ <laughs> เออแบบก็มันก็ลุยๆอ่ะเออ คนแถวนี้เขาก็นั่งกันจนชินแล้วล่ะ เออก็สนุกดี ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมผม เจ็ดนาทีแล้ว ขอบคุณครับสวัสดีครับ